สวัสดีครับพี่น้องชาวไอคลาส6ทุกท่านนะครับ วันนี้มีคำถามสำคัญเข้ามานะครับคำถามจากที่ผมเคยเอาไปเอาคลาสเนี้ยไป ให้กับน้องๆได้ลอง test คำถามที่สำคัญจะเข้ามาเสมอนะครับ ในขณะที่ผมกำลังสอนเรื่องความมั่นใจคำถามนี้จะเข้ามาปุ๊บพี่ผมกลัวทำยังไงไม่ให้กลัวนะครับ คนข้างนอกเขาก็จะแนะนำอย่างนี้หนังสือทุกเล่มก็ทำอย่างนี้ วิธีที่จะทำแก้ความกลัวที่ดีที่สุดคือทำมันทั้งๆที่กลัว แล้วคนก็จะเอาไปพูดกัน ว่าเฮ้ยเวลาเอาไปเตือนเพื่อนกันบอกเฮ้ยกลัวทำไงวะทำทั้งๆที่กลัวไว้เพื่อนกูก็เห็นในคนที่แม่งพูดเนี่ยแม่งก็กลัวจนไม่กล้าทำอะไรอยู่ดี <laughs> นึกออกปะคือคีย์มันเป็นแบบนี้คือรู้ไม่ลึกไงพอรู้ไม่ลึกปุ๊บมันก็ทำไม่สุดพอทำไม่สุดปุ๊บมันก็กลายเป็นว่า เหมือนคุณเอาบทเรียนที่คุณเรียนรู้มาทั้งหมดอะแต่ใช้มันไม่เป็น เข้าใจปะทำทั้งที่กลัวสุดท้ายกูก็เห็นทั้งคู่อะไม่ได้ทำอยู่ดี นะครับ เนี่ยแหละนี่คือคำถามที่เข้ามาเยอะมากเวลาที่ผมทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญแหละที่พี่น้องจะต้องเอาชนะมันนะครับแล้วหลังจากบอกว่าโอเคทำกลัวทำยังไงไม่ให้กลัวก็ทำทั้งให้กลัวสิแล้วคำถามก็จะถามมาแล้วทำยังไงไม่ให้กลัวล่ะพี่ <laughs> เหมือนคำถามย้อนคำถามไหมนะครับทำทั้งที่กลัวความกลัวจะหายไปปุ๊บ ก็จะมีคนถามแล้วพี่มีวิธีทำยังไงไม่ให้กลัวไหม ผมบอกเลยไม่มี <laughs> มันไม่มีทางนะครับ ยังไงมันก็ต้องกลัวแน่นอนนะครับทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำถูกปะคุณขับรถครั้งแรกคุณทำอะไรครั้งแรกคุณเดินเข้าที่มืดครั้งแรกคุณก็กลัวคุณไปที่ที่คุณไม่เคยไปครั้งแรกคุณกลัวคุณลองถามตัวเองดิคุณเป็นปะ นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นหมดคนสำเร็จเขาก็เป็นนะครับแต่ว่าคีย์สำคัญคือเขากลัวแบบมั่นใจไง คนที่ไม่ได้เข้าคลาสเนี้ย เขาจะไม่รู้ข้อนี้เลยนะเพราะว่าหนังสือที่เขาเรียนหรือว่าไอ้สิ่งที่เขารู้มันผิวเผินมาก นะครับ แต่คุณเข้าคลาสเนี้ยคุณโชคดีโชคดีที่อะไรป่ะทำทั้งที่กลัวทำยังไงคนสำเร็จแม่งกลัวนะแต่เขามั่นใจเขามั่นใจได้ยังไง role model ไงครับเขามี role model ให้ยึดไง นะฮะเวลาที่เขาจะทำปุ๊บเฮ้ยห่วยกว่ากูยังทำได้เลย นะครับตอนที่ผมขายรถอย่างเงี้ยถามว่าผมจะต้องไปคุยกับลูกค้า คุณลองคิดดูดิบุคลิกอย่างผมสมัยก่อนผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดด้วยนะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแล้วบุคลิกอย่างเงี้ย คุณคิดว่าใครจะเข้าหาผมปะ ถูกปะนะครับแล้วผมจะต้องเข้าไปหาผู้คนเพื่อ ไปเสนอสินค้าผมกลัวมากนะครับณวันนั้นบอกตรงเลยว่ากลัวมาก แต่ อีกมุมหนึ่งก็คือทำทั้งที่กลัว นะครับทำทั้งที่กลัวคนทั่วไปเขาจะไม่มีจุดยึดแต่ผมมีจุดยึดทำทั้งที่กลัวเฮ้ย มันได้อยู่แล้วอ่ะคือ role model กูทำได้อ่ะ เข้าใจปะ role model กูยังทำได้เลย แล้วทำไมกูจะทำไม่ได้ นี่ไงคือ key ของมันผมมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วผมไม่ต้องทำได้เพราะว่าผมมีต้นแบบที่มันห่วยกว่าผมอะนึกออกปะแต่เขาทำได้มันเหมือนอารมณ์เหมือนอะไรรู้ปะ เหมือนคุณจะไปขึ้นเฮอริเคนขึ้นไวกิ้งขึ้นรถไฟเหาะ มีใครไม่กลัวบ้าง อาจจะมีคนซาดิสอยู่ในนี้แต่มีใครไม่กลัวมั่งส่วนใหญ่ครั้งแรกกลัวหมดกลัวหมดนะว่าโหกูจะต้องไปขึ้นแบบอย่างนี้ครั้งแรกไปตีลังกาไปกลัวหมดแต่ที่คุณทำเพราะอะไรคุณมั่นใจคุณเลยทำถูกปะคุณมั่นใจว่า เฮ้ยสุดท้ายแล้วมันก็จะลงมาแบบปกติแน่นอนถึงแม้คุณจะอ้วกก็เหอะ <laughs> นะครับคุณมั่นใจว่าไอ้เครื่องเนี้ยมันได้แน่นอนเพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้มีคนขึ้นมาก่อนคุณแล้ว เขาลองมาก่อนแล้วมันปลอดภัยแน่นอนมันถึงแน่นอนนี่ไงคุณเลยไม่กลัวเช่นกันถ้าคุณมี role model คุณจะไม่รู้สึก คุณจะรู้สึกคุณจะกลัวแต่สุดท้ายคุณก็จะมั่นใจว่าคุณจะไปถึงนี่ไงนี่คือสาเหตุที่คนข้างนอกทำทั้งที่กลัวไม่รอดนะครับเอาไว้ง่ายเลย sense ง่ายๆเลยตอนผมขับรถใหม่ๆผมก็ไปเรียนขับรถฝึกขับในหมู่บ้านนึกออกปะ ขับรถออกไปกำลังจะเลี้ยวออกถนนใหญ่แล้วโหโคตรกลัวเลยคนขับรถอ่ะแม่งปกติแม่งเดี๋ยวคลัตช์เดี๋ยวเกียร์เดี๋ยวคันเร่งเดี๋ยวอะไรนึกออกปะวุ่นวายไปหมดละนี่จะต้องขับออกถนนใหญ่แล้วอ่ะโคตรกลัวเลยนะครับ แล้วก็แบบขับอยู่ปุ๊บกำลังจะเลี้ยวออกอยู่ดีๆมีรถกระบะเก่าๆปาดหน้าผมไปเลี้ยวออกจากซอยนึกออกปะตัดขวาออกจากซอยปุ๊บแล้วก็หันมามองเป็นอาม่าอายุประมาณ70กว่า หันมามองเคืองผมขับกระบะเก่าๆเกียร์ธรรมดา ตอนนั้นผมจะโกรธนะว่าแบบทำไมขับรถอย่างนี้วะอะไรเงี้ยแต่ผมคิดในใจขึ้นมาว่า เฮียอาม่ายังทำได้เลยอ่ะอาม่า70กว่ากูเกิดมาในยุคที่มันมีรถแล้วอ่ะแล้วคิดดิ70กว่าการันตีเลยว่ายุคนั้นอ่ะไม่มีอาม่าคนไหนขับรถแบบนี้แน่นอนอ่ะ แต่แสดงว่าเขาก็น่าจะเพิ่งมาฝึกตอนหลังเขาน่าจะเป็นตอนหลังอาม่ายังขับเกียร์ธรรมดาได้เลยอ่ะแล้วหลังจากนั้นคืออะไรป่ะผมแม่งเริ่มเจอหลักฐานไงแบบเฮ้ยไอ้เพื่อนกูก็ขับได้น้องกูแม่งก็ยังขับได้เลยที่กูเคยสอนมันขี่จักรยานมันขับรถเป็นแล้วเว้ยแล้วคราวเนี้ยก็ไปเจอเพื่อนผู้หญิงที่เรียนมาด้วยกันไม่เป็นคนที่แบบว่า หนุ่งหนิงแบบขับทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะขับรถเป็นนะบอกกูทำไม่ได้กูอายแม่งแน่เลยกูคิดแค่นี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น role model ของผมวันนั้นคืออาม่าคนนั้น <laughs> นะครับนี่ไงผมมั่นใจเลยว่าเฮ้ยแม่งไอสิ่งนี้ที่กูกำลังทำอ่ะใครทั่วไปเขาก็ทำได้คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนเพื่อนผมเองทำได้ไอ้รุ่นน้องผมที่ผมเคยสอนขี่จักรยานก็ทำได้ไอ้ อย่าเรียกไอ้เลยนะเดี๋ยวบาป <laughs> เขาเป็น role model ผมนะครับอาม่าคนนั้นที่หันมามองเคืองผมอะเขายังทำได้เลยเขาอายุขนาดนั้นทำทุกอย่างมันมีละความมั่นใจมันเกิดไงใครก็ทำได้นี่ไงเราก็คือ role model ระหว่างทาง <laughs> ที่จะเอามานะครับผมก็เนี่ยอาม่าคือ role model สุดท้ายก็คือทำทั้งนั้นที่กลัว แต่รู้ว่ายังไงสำเร็จแน่นอนนี่ไงครับ นี่คือสาเหตุที่คนข้างนอกคลาสเนี่ยไอ้ที่ทำทั้งนั้นที่กลัวสุดท้ายทำยังไงมันก็กลัวอยู่ดีเพราะว่ามันไม่มีจุดยึดแบบเรา มันไม่มีจุดยึดแบบคนที่เข้าคลาสนี้ครับนี่คือข้อหนึ่งที่คนทั่วไปเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเรื่องขับรถมันเป็นเรื่อง common ไงคนทำได้ก็ทำได้แต่ถ้าคุณจะไปทำเรื่องยากๆเราไม่รู้เทคนิค role model จบคุณไม่ถึงแน่นอน นะครับเนี่ย ง่ายๆนะครับยึดกับ role model นะครับเช่นตอนผมขับรถอาม่าคือ role model ผมกูทำไม่ได้นี่กูห่วยใช่ไหมเลยตอนที่ผมเป็นดีเจพี่ที่เป็นดีเจไม่ได้เก่งกว่าผมเลยสมัยทำเพลง เขาไปขนาดนั้นได้ทำไมกูจะทำไม่ได้นะครับถ้าทำไม่ได้ผมห่วยเองนะครับตอนผมขายรถพี่คนที่เป็น role model โอ้โหเป็นคนมาจากบ้านนอกเลยคือพูดกลางก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างอ่ะยังขายได้เลยยังทำได้เลยสุดท้ายผมรู้แน่นอนว่าผมจะต้องเป็นนักขายที่ได้ระดับเขาแน่นอนหรือว่าดีเขาได้แน่นอนนะครับนี่ไงครับนี่คือทำทั้งที่กลัวของแท้มันต้องเป็นแบบนี้เว้ยมันต้องมีจุดยึด <laughs> มันต้องมีจุดที่คุณยึดถ้าคุณไม่มีมันก็จะทำทั้งที่กลัวแล้วก็กลัวต่อไปเรื่อยๆแล้วคุณก็จะท้อไงมันก็จะลง step ทอร์นาโดขาลงไงครับ เข้าใจหรือยังนะครับคนทั่วไปที่เขาไปอ่านหนังสือ แบบนี้หรือไปฟังที่สอนมาแบบนี้มันก็เลยไม่ work ไง เข้าใจไหมครับแต่วันนี้ทุกๆคนรู้อยู่แล้วทำทั้งที่กลัวแบบมั่นใจทำยังไง นะครับนี่ครับเคล็ดลับของมันนะครับวันนี้ผมมาบอกเคล็ดลับทั้งหมดคุณแล้วนะครับจะรออะไรอยู่ล่ะนะครับไปลุย